สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้นะคะหมอโบจะมา ทำคลิปสุ่มนะคะ random นะคะ กับหัวข้อที่ว่า เสียงกระซิบ กำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ หรือกำลังใจหรือว่าเสียงกระซิบจากสปิริตของคุณ คลิปนี้จะไม่ได้ pick card ไม่ <coughs> ได้ pick deck นะคะ แต่ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะเป็นเสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสปิริตของคุณที่ อยู่ติดตัวคุณอยู่ภายใน อยากจะ ให้กำลังใจคุณนะคะ อยากจะมี message อะไรถึงคุณนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถือว่าดูเป็น guideline แนวทาง หรือ ดูเป็นแบบ how to นะคะ ให้กำลังใจตัวเอง หรือว่าดึงดูดเอาแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเจอคลิปนี้เนาะ เอาล่ะ หมอโบจะพยายามทำให้ดีที่สุดกับคอนเทนต์นี้นะคะ ก็คือว่า กำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะนับถืออะไรก็ตาม ช่องของหมอโบไม่ได้เกี่ยวกับศาสนานะคะ ทุกศาสนา สอนให้คนเป็นคนดี ไม่ได้ว่าเอ้ยจะต้องมุ่งเน้นศาสนา จะต้องแบบนั่นหรือว่าต้องนับถืออะไรไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ได้เกี่ยว นะคะ ฟังได้ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนานะคะ เอาล่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ วันนี้หมอโบจะใช้สำหรับนี้เด็กนี้นะคะคณชานะคะ หมอโบไม่ได้ขายไพ่นะคะกำลังจัดทำอยู่นะคะกำลังจัดทำอยู่ ดังนั้นก็เดี๋ยวถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่นะคะ จะบอกที่นี่ที่แรกนะคะกำลังจัดทำไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ยิปซีอยู่นะคะ โอเค ใช้สำหรับนี้นะ พระพิฆเนศนะคะ78 ใบนะ แล้วก็ Whisper of Healing นะคะ Whisper มาดูสิคะว่ากำลังใจนะเสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า energy ภายในของคุณนะคะ อยากจะสื่ออะไรถึงคุณนะคะ ในช่วงขณะเวลานี้ ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะต้องเป็นราศีอะไร วันเกิดอะไร เดือนอะไร พศอะไรไม่เกี่ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสุ่ม คุณเข้ามาดูอาจจะตรงกับคุณ ถ้าไม่ตรงก็คือปล่อยผ่านนะคะ แล้วพลังงานอาจจะเป็น Timeless หรือว่าถ้าอยากจะบอกอะไรไพ่จะเล่าเรื่องเองไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเฮ้ยมันจะเป็น Timeless ตลอดชีวิตหรือว่ามันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่า ช่วงเวลามันจะบางคลิปมันจะขึ้นมา ในการเปิดเรื่องราวของเราอะค่ะ หมอโบก็คือเปิดสดๆไปเลยนะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะ Random คลิปนี้นะคะ เสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่ท่านอยากจะบอกคุณหรือว่า พลังภายในสปิริตของคุณนะคะ อยากจะบอกอะไรคุณเนาะ ว้าว grateful ค่ะ 47 นะ ช่วงที่คุณเข้ามาดูหมอบอกว่า คุณมีความรู้สึกปิติใจกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณมาแล้วอะในช่วงวันนี้อาจจะเป็นวันนี้ด้วยซ้ำมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น นะคะ คือ 80% ของคนที่เข้ามาเลือกกลุ่มนี้ใช้กฎของแรงดึงดูดทั้งรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะ แต่เราพยายามที่จะสื่อให้คุณรู้ว่า ช่องของหมอโบนะคะ วัตถุประสงค์ก็คืออยากจะให้คุณใช้กฎของแรงดึงดูดทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ทำไมหมอโบถึง ให้คุณพิมพ์คำพูดที่ดีๆลงไปในคอมเมนต์ มันจะเกิดประโยชน์กับคุณวันหนึ่งนะคะ มันจะเกิดประโยชน์กับคุณถ้าคุณ เชื่อมั่นในสิ่งที่ดีๆนะ grateful เอาละค่ะ progress Brownie เอา5ใบนะ kindness Relief ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ทำไมเขาเป็นลายนี้กันนะคะ ลายนี้ดีกว่านะคะ คุณจะได้เห็นไพ่หลากหลายหน่อยนะ เดี๋ยวนะคะ มาค่ะ จัดฉาก เดี๋ยวหมอโบก็กำลังจะเปลี่ยนโต๊ะ control ใหม่ เอ๊ะ โต๊ะทำงานใหม่นะคะ ใจเย็นนิดนึงกำลังสั่งอยู่นะ เอาละค่ะ energy ของ เสียงกระซิบของคุณดีมากๆเลย เสียงกระซิบจากพลังภายใน เสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ เดี๋ยวหมอโบจะ clarify ให้นะว่าอะไรบ้างนะคะที่เราได้ยิน ขอเช็ค energy หน่อยค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปสุ่มคลิปนี้ ช่วงนี้พลังงานชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง นะคะ พลังงานชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว Queen of Swords Queen of Swords 5คทา เอาล่ะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้กำลังใจคุณหรือพลังจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ที่อยากจะบอกกับคุณกับสถานการณ์ที่คุณเจอนะ ช่วงนี้บางคนอาจจะต้องได้ตัดสินใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันนะคะ คุณจะรู้สึกเฮ้ยวุ่นวาย อยู่ดีก็มีเหตุปุบปับฉับพลันแบบเข้ามาพังทลายเข้ามาเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนนะคะ เข้ามาแบบรวดเร็วนะคะ ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจต้องวางแผนต้องตั้งรับอะไรแบบต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาไปประมาณนี้นะคะ แต่สิ่งที่ทำให้คุณแบบ เป็นตัวคุณได้นะ ตอนนี้คือคุณเป็นคนที่มี inner ของคนที่ เอาชนะ และเป็นคนที่สามารถที่จะจัดการกับชีวิตได้ทุกเรื่องเลยทีเดียว โดยผ่านจิตวิญญาณของคุณนะคะ โดยผ่านความเป็นแบบ inner ของคุณอย่างลึกซึ้ง มันทำให้คุณสามารถที่จะควบคุมสตินะคะ ควบคุมสติ ควบคุมแบบ เหตุการณ์ได้นะคะ และตอนนี้คุณเป็นคนที่เหมือน เป็นผู้ใหญ่พอ มีสติพอที่จะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร คือสามารถที่จะ control สถานการณ์ได้ว่างั้นเถอะมีพลังของความฉลาด มีพลังแห่งการแบบ เหมือนรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้นะ อย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ มันอาจจะเป็น หลายเรื่อง หรืออาจจะเป็นปัญหาที่จุกจิกบ้าง ทำให้รบกวนจิตใจคุณบ้าง หรือว่ามีใครพยายามไม่ให้ความร่วมมือคุณอะไรเงี้ย แต่คุณเอาอยู่ คุณจัดการอยู่นะคะ ทีนี้หมอโบขอดูหน่อยนะคะว่า มีอะไรอีกนะคะ ที่มันเป็นสิ่งที่คุณโฟกัสตอนนี้บางคนนะคะ โฟกัสเกี่ยวกับบ้านครอบครัวความมั่นคง การศึกษาหาความรู้ บางคนรอคอยคำตอบนะคะ บางคนกำลังแบบรอคอย การแบบเฮ้ยจะได้งานไหมอะที่สัมภาษณ์ไว้ หรือว่าจะได้เริ่มต้นงานไหม หรือว่ารอการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ต้องบอกไว้เลยว่าสิ่งที่คุณรอ เนี่ยมันราบรื่นมากๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลเปิดทางนะคะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด New Chapter ใหม่กำลังเข้ามาหาคุณนะคะ เอาล่ะ สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอยากจะบอกหรือว่าให้กำลังใจคุณนะคะ หรือว่าพลังภายในของคุณอยากจะกระซิบคุณนะคะ ก็คือว่ามันมี progress อะไรบางอย่าง ความคืบหน้าของสถานการณ์มาแล้ว บางคนอาจกำลังจะได้ข่าวนะคะ ความคืบหน้าบางอย่างมาแล้ว คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ บอกไว้เลยว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่ใจดีมากๆ เข้ามาในชีวิตคุณ หรือหน่วยงานบุคคลก็ได้นะคะ คุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่มีจิตใจที่ดี หรือว่าจักรวาลส่งความช่วยเหลือมา จักรวาลเห็นใจคุณ จักรวาลกำลังตอบแทนอะไรบางอย่างคุณ นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ จักรวาลกำลังตอบแทนอะไรบางอย่างคุณนะคะ แล้วก็เหมือน reliable คือความเชื่อถือได้นะคะคนที่เข้ามานะคะในชีวิตคุณในช่วงเวลานี้ หรือว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะให้หรือไม่ใช่ มันใช่ค่ะ มันเชื่อถือได้นะคะ บุคคลสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีคุณอาจจะคิดว่า คุณจะหลงผิดหรือเปล่า เขาจะหลอกเราหรือเปล่า แต่เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างนะคะ คือมันจะมีขอบเขตนะคะ มีขอบเขต มีความแบบว่ามีบัดเจ็ตมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะ clarify ให้ คุณจะมีเหมือนรู้จุดมุ่งหมายของตัวเอง รู้ขอบเขตนะคะ ว่าถึงจุดไหน มันเป็นเหมือนความคืบหน้ากับคุณ กับสิ่งที่คุณทำด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ก็ตาม มันจะไม่หยุดอยู่กับที่แล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วนะคะ การได้เริ่มต้น การรอคอยการเริ่มต้นอย่างเงี้ยนะคะ เอาแหละ แต่สิ่งที่ดีคือเราได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก สปิริตของคุณนะคะ จักรวาลส่งความช่วยเหลือมา จักรวาลส่งเหมือนใจดีกับเราอะนะคะ แล้วคุณอะสามารถที่จะตอบแทนได้เลยว่าคือการสำนึกรู้คุณของคุณนะคะ นำมาซึ่งแบบวันนี้คุณจะได้รับโอกาสนะคะ คือคุณได้รับแล้วอะบางคนได้รับก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ด้วยซ้ำนะคะ คุณได้รับการให้อะไรบางอย่างนะคะ จากสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ คือจงกรุณาพิมพ์คำว่าฉันสำนึกรู้คุณกับโอกาสความช่วยเหลือที่ฉันได้รับ ตลอดทั้งชีวิตจนถึงณวันนี้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ นี่คือคำอธิษฐานแรกนะคะ เอามาดูซินะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้กำลังใจอะไรคุณคะณตอนนี้ อุ๊ยตายแล้วคุณ ตายแล้วคุณ คือ6เหรียญคือ อยากจะให้รางวัลคุณน่ะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้รางวัลคุณ คุณขออะไรไว้คะ เนี่ย คุณขออะไรไว้ คุณขออะไรไว้ คุณขอความช่วยเหลือไว้ คุณจะได้ความช่วยเหลือนะคะ จากที่ไม่เคยมีใครช่วยเหลือเรา คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ข่าวและก็ความช่วยเหลือกำลังจะมานะคะ ข่าวและความช่วยเหลือกำลังจะมาอาจจะเป็นทางการเงินหรือการงานก็ได้นะคะกำลังจะมานะ อะไรอีกคะ โอกาสทางด้าน การศึกษา โอกาสทางด้านการค้นคว้า โอกาส คุณจะตามหาตัวตนของตัวเองเจอ คุณจะรู้ว่า เฮ้ย ฉันเกิดมาเพื่ออะไร คุณจะตามหาเส้นทางเดินของจิตวิญญาณของตัวเองเจอ อีกหนึ่งสิ่งนะคะ ช่วงเวลานี้ถ้าคุณแบบจะต้องปลีกวิเวกหรืออยู่คนเดียว หรือว่าคุณจะไปศึกษาอะไรบางอย่าง คุณจะทำได้ดีมากๆนะคะ คุณจะมีวิกฤตในโอกาส แล้วคุณจะมีโอกาส ที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของจินตนาการเข้ามาในชีวิตคุณนะคะอ่ะ King กับ Queen นะคะ เข้ามาก็คือ คุณอาจจะตัดสินใจ เลือกโอกาสบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการเรียนหรือว่าความรักก็ได้หรือแม้แต่การงานนะคะนะ สิ่งที่กำลังจะเข้ามาหาคุณมันเป็นของขวัญจากจักรวาลที่เขาส่งมาให้ นะคะ ของขวัญจากจักรวาลกำลังส่งมาให้คุณนะคะ ขอดูหน่อยว่าโปรเกรสอะไรที่กำลังดำเนินอยู่นะคะ เอาละค่ะ บางคนศึกษาหาความรู้ บางคนทำงานที่เกี่ยวกับการสื่อสอนให้ความรู้หรือว่าคำแนะนำนะคะ หรือว่าคุณได้รับการแนะนำ ไกด์ไลน์ที่ดีในเรื่องของการเงิน คุณจะค้นพบอาจจะเป็นกูรู หรือว่าคุณจะเจอทางออกหรือว่า ขบวนการหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะทำเป็นเงินได้อะค่ะ คุณจะศึกษามันแล้วคุณจะออกมากับคำตอบ คุณจะออกมากับทางออกของการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินหรือว่าเกี่ยวกับการหาเงินนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณสามารถสมหวังได้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน การศึกษากับการเงินนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ มัน มันเหมือนเป็นกระบวนการมันเป็นเหมือน ขั้นตอนที่แบบดีเยี่ยมสำหรับคุณนะช่วงเวลานี้นะคะ มาดู Kindness ค่ะ Kindness นะคะคืออะไรเอาละค่ะ ความช่วยเหลือเงินงานกำลังมานะคะ มีคนเยอะแยะมากมายเข้ามาในชีวิตคุณหมุนเงินจะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ คุณอาจจะได้ไปเพิ่งไปเจอใครใหม่ๆ ที่เขาเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ คุณจงปรับตัวเข้าหาเขานะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่เก่งนะคะ เก่ง มีความรู้ความสามารถ เขาจะช่วยคุณได้ ธาตุไฟ ธาตุดินนะคะ เขามีประสบการณ์เยอะนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ flexible ด้วย เขาจะสามารถช่วยคุณได้ นี่คือจักรวาลส่งความช่วยเหลือนี้มา คนธาตุไฟ คนธาตุดินก็ได้นะคะ ที่มาช่วยเราในเรื่องงานกับเงินนะ มาดูสิคะว่า The Moon คืออะไร สิ่งที่คุณกังวลอยู่นะคะ หมอบอกว่าช่วงเวลานี้คุณจงเชื่อ intuition ของตัวเองเขาไม่โกหกนะคะ จิตใต้สำนึกหรือว่าเซนส์ของคุณเซนส์สัมผัสจะแรงมาก บางคนฝันแปลกๆ บางคนมีเซนส์อะไรบางอย่างรับรู้ได้ ได้รับคำตอบได้รับคำแนะนำจากเสียงกระซิบของตัวเองที่เชื่อถือได้นะคะลางสังหรณ์แม่นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างผู้คนหรืออะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณบอกเป็นช่วงเวลาที่ดี คุณสามารถที่จะเชื่อถือได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hierophant เกิดขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ ความเชื่อถือเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณจงเหมือน respect ตัวเองด้วยนะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าใครจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเราเชื่อใจได้ไหมเชื่อใจได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ มาดูว่า อันนี้คืออะไร บางคนก็อาจจะมีความคิดอยากที่จะเริ่มบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น โดยเฉพาะความครีเอทีฟหรือว่าความฝันที่คุณอยากทำมาแต่เด็กๆนะคะ สิ่งนี้นะคะ คุณจะสามารถที่จะ drive ความคิดไอเดียของคุณได้ การเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง คุณจะสามารถทำได้ในช่วงนี้ การเรียนหรือแม้แต่การเข้าไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้รับการอ้าแขนรับ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากๆนะคะ เอาล่ะ ขอดู grateful นะคะ กำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณคะ เอาล่ะค่ะ ความช่วยเหลือมา ท่านอยากจะบอกคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ คุณมาถูกทางแล้ว ความช่วยเหลือก็มา แล้วก็สิ่งที่คุณทำมันจะต่อยอดให้กับชีวิตคุณเองนะคะ justice เข้ามาด้วย ความยุติธรรม คุณจะได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็ได้รับความยุติธรรม ใครที่ร้องขอหรือว่ารอคอยอยู่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า เห็นในสิ่งที่ คุณทำแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวของคุณนะคะเนี่ยคุณสำนึกรู้คุณอะไรท่านกำลังจะส่งมาให้คุณนะคะกำลังใจนะคะ ท่านอยากจะบอกคุณว่าท่านอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะไม่ว่าคุณจะพูดอะไรสื่อสารอะไรออกไปนะคะท่านรับฟังคุณเสมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ของคุณไม่ว่าความคิดไอเดียอะไรต่างๆนานาความช่วยเหลือของคุณคุณจะได้รับความช่วยเหลือ support ที่ดีมากๆนะคะเนาะแล้วก็คุณจะมีความสุขสมหวังอ่ะ The Wish Card เกิดขึ้นนะคะความช่วยเหลือกำลังมาความรักกำลังจะได้เจอใครสักคนที่เข้ามาในลักษณะมี commitment นะคะบางคนอาจจะจดทะเบียนแต่งงานบางคนพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างดีมากมี commitment ชัดเจนขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ ตกลงกับความสัมพันธ์นี้ได้ในทิศทางที่ดีมากๆนะคะเนี่ยคุณจะมีความสุขแล้วก็สมหวังมากๆนะคะได้พบปะผู้คนที่ดีๆ ผู้คนที่มีจิตใจที่ยุติธรรมอะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นความรักคนโสดต้องบอกเลยว่าจะมีคนเข้ามามอบรักนะคะคนคนนี้โรแมนติกมากๆแล้วมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะแล้วไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการ หรือว่าโปรเจกต์หรือว่าการ meeting ของคุณการไปเซ็นสัญญานะคะหรือ แม้แต่การไปแบบประชุมต่างๆนานาผลลัพธ์จะออกมาดีมากๆบางคนได้รับพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้กำลังใจคุณจงมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณทำในคุณงามความดีของคุณจะนำพาคุณไปสู่จุดมุ่งหมายแล้วก็การ support ที่มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นไปอีกนะคะคือ ต้อง ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยอ่ะไพ่ positive มากๆเลยอ่ะนะคะครั้งนี้สำหรับนี้แล้วก็คลิปนี้ไพ่ positive มากๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ เป็นเสียงกระซิบนะคะว่าคุณจะสมหวัง คุณคู่ควรกับความสุขท่านกำลังส่งความช่วยเหลือมาให้นะคะตอนนี้นะคะตอนนี้คือคุณกำลังอยากที่จะรู้อะไรบางอย่างอยู่ คุณกำลังอยากจะรู้อะไรบางอย่างคุณรอคอยข่าวดี คุณรอคอยข่าวดีซึ่งข่าวดีนี้คุณรอมานานแล้วคุณรอคอยการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ positive นะคะเอาแหละสิ่งนี้จะไม่สูญเปล่าเพราะว่าคุณ <laughs> ชีวิตคุณจะสะดวกสบายขึ้นแล้วคุณจะ happy มากๆกับสิ่งที่คุณรอคอยแล้วก็มันสมหวังอะค่ะสุดยอดมากๆเลยนะหมอโบก็เป็นกำลังใจให้นะคะมีอะไรเพิ่มเติมอะไรที่ควรระวังช่วงนี้บ้าง อะไรที่ควรระวังช่วงนี้บ้างคะ เดี๋ยวนะ เอาสำหรับนี้อะไรที่ควรระวังช่วงนี้มีไหมคะ จงสำนึกรู้คุณเป็นคนที่สำนึกรู้คุณอย่าลืมเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากเราจะได้ในสิ่งที่เราเป็นเราเป็นคนยังไงเราก็ได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมานะคะ มีความคืบหน้าของสถานการณ์เข้ามาในชีวิตคุณคนที่ดีๆ แล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะจักรวาลใจดีกับเรามากช่วงนี้นะคะ เพราะว่าคุณสำนึกรู้คุณนั่นเอง มีอะไรที่อยากจะบอกไหม รถราพาหนะนะคะ ซ่อมแซมรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ energy ของคุณแม่คุณลูกนะคะ ใส่ใจคนรักของคุณนะคะ ใส่ใจคนรักของคุณน่าจะเป็นอะไรที่แบบดีนะ หมอโบว่าให้ความอบอุ่นนะคะ กับคนที่เป็นครอบครัวของคุณบุตรคุณแม่อะไรไปซะอย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะ เปิดล็อกหัวใจของตัวเองซะ คนดีกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ คุณจะต้องเปิดล็อกหัวใจของตัวเองเนี่ย อย่าปิดกั้น อย่าสร้างกำแพงนะคะ เปิดใจนั่นเอง มี the key ขึ้นมา คุณเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่า เอ้ย มันคู่ควรน่ะ ว้าว ช่วงเวลานี้คุณจะฮอตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ จะมีคนเข้ามา คุณสามารถเป็นเหมือนแบบมีเสน่ห์คุณมีเสน่ห์ คุณต้องการอะไร คุณต้องการให้คนที่เข้ามาเป็นแบบไหน คุณ imagine คุณคิดไว้ในใจนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณร้องขอหมอโบบอกแล้ว อีกหนึ่งเรื่อง อย่าไปทะเลาะกับใครช่วงนี้ จงใช้วิธีสันตินะคะ จงใช้วิธีสันติแล้วก็ความยุติธรรม เพราะว่าไพ่ justice มันก็ขึ้นอยู่ด้วย เอาแหละนะคะ ก็มีแค่นี้เนาะ อันนี้เป็นคลิปแบบสุ่มเฉยๆ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คุณได้กำลังใจที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สปิริตของคุณนำทางนะคะ นำทางให้สิ่งนั้นไปในทิศทางที่ถูกที่ แล้วก็การงานของคุณจะนำมาซึ่งการเงินนะคะ ความสมหวังนะคะ การนำผลงานออกสู่สาธารณะ ใครเป็นสายยูทูบเบอร์อยู่ช่องนี้อยู่ก็เต็มที่นะคะ สุดๆ ก็เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ ขอให้พวกคุณจงโชคดีนะคะ โอเค ขอบคุณมากมาย เจอกันคลิปหน้า อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะ love love ค่ะ